งรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 16 ตุลาคม 2563 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็น หัวข้อ ธรรมปฏิบัติแบบชาวพุทธไทยตอนที่6นะครับ ตอนที่6ซึ่งผมก็ได้ อ่านจาก บันทึกการปฏิบัติธรรมของอุบาสิกาหวยลังนะครับ อุบาสิกาหวยลังเฮงสวัสดิ์ ซึ่งอ่านกันมาเป็นตอนๆนะครับ อุบาสิกาหวยลังเฮงสวัสดิ์เนี่ยอยู่สำนักของท่านอาจารย์กอเขาสวนหลวง จังหวัดราชบุรีนะครับชื่อสำนักปฏิบัติธรรมว่า สำนักปฏิบัติธรรมเขาสวนหลวงนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็จะได้ นำมาอ่านต่อ นะครับจากคราวที่แล้ว ก็พูดถึงที่บอกว่า คำที่พระเจ้าตรัส คำสอนของพระพุทธเจ้า นอกที่ว่าละชั่วทำดีทำจิตให้ขาวรอบนั้นมันเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นยิ่งในชีวิตประจำวันนะครับก็ซึ่งก็เป็นเรื่องของ ชาวพุทธเถรวาททั่วไปที่เขาก็สอนกันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ เรียกว่าถอด คำสอนของเถรวาทออกมาทั้งดุ้นนะครับ ทำดีละชั่วทำจิตให้ขาวรอบ มันเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันนะครับซึ่งต้องภาคเพียรเข้าถึงจิตว่าง ถ้าเข้าถึงแล้วไม่มีการทำชั่วทำดี ด้วยจิตว่างจิตว่างนั่นแหละขาวรอบสะอาดสงบนอกจากจิตว่างแล้วก็มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น <laughs> จะพ้นทุกข์ก็ต้องลืมจิตว่างไม่ได้รู้อะไร อะไรก็รู้ไปแต่ภายในมันรู้ว่าง นี่คือ สิ่งที่ ชาวพุทธ เถรวาทเขาสอนกันนะครับ คำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสนั้นโผล่ขึ้นมาในความคิดว่าเธอจงดูโลกโดยความเป็นของว่างเถิดมัจจุราชจะตามหาตัวเธอไม่พบ สำเนียกได้ชัด ที่รู้ล้วนๆนั้นไม่มีหมายไม่มีปรุงแต่งมันก็ว่างทั้งหมดทั้งโลก จิตที่ว่างมันไม่มีตัวตนมันก็พ้นมัจจุราช การดูโลกโดยความเป็นของว่างก็ดูที่จิตว่างนี่เองจิตว่างมันไม่มีความยึดมั่นถือมั่น อะไรทั้งนั้นโลกจึงว่างโลกว่างตัวตนก็ว่าง ที่จิตว่างนั่นเองว่างจากตัวตนจึงตามหาไม่พบ เพราะตัวตนไม่มีในจิตว่าง คำสอนของพระพุทธเจ้าโผล่ขึ้นกับจิตต่อไปว่าจงกำหนดละ ตัณหาดุจห้วงน้ำทุกอิริยาบถก็รู้ได้ที่จิตว่าง รู้จิตว่างอยู่เป็นการละตัณหา ในจิตว่างไม่มีตัณหารู้จิตว่างทุกอิริยาบถก็เป็นการกำหนดละตัณหาดุจห้วงน้ำ ทุกอิริยาบถตัณหาดับไปที่จิตว่าง นี่คือเรื่องคราวที่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อว่า ท่านอุบาสิกาไวลังก็ยังบอกต่อไปว่าความคิดปรุงแต่ง มันเกิดขึ้นอีกว่าเป็นอยู่โดยชอบแล้วไซโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ ก็รู้ได้ที่จิตว่างอีกอยู่ด้วยจิตว่างมันไม่มีมานะทิฏฐิไม่มีอุปทานมันเป็นการอยู่ โดยรอบถ้าจิตว่างอยู่ตลอดเวลาไม่มีเผลอเลยก็ จะมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกว่างก็รู้วุ่นก็รู้ในที่เดียว ไม่ยึดถือก็ไม่มีทั้งว่างทั้งวุ่น จิตว่างอย่างยิ่งอยู่ตลอดเวลานั้นพ้นโลก สงบสอบดูรู้ ในรู้ มันปลอดโปร่งแจ่มใสไม่ข้องไม่กังวลสิ่งใดทำให้ อ่านจิตในขณะนี้ว่างอย่างยิ่งอยู่นี่ มันทำลายพวก ข้องพวกกังวลที่มันเย็บย้อมร้อยรัดหุ้มห่อหุ้ม ออกไปจากจิตจิตจึงปลอดโปร่งโล่งแจ่มใสขึ้นมา ทั้งหมดนี้ท่านไม่ต้องผู้ฟังไม่ต้องแปลกใจนะครับก็คำสอนของเถรวาท ของ ท่าน อาจารย์ครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลวงปู่ที่สอนไว้เช่นนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับเราก็ฟังไปได้ เราไม่ขัดแย้งไม่โต้แย้งเพราะมันเป็นภาษาเป็นคำพูด เขาจะพูดยังไงก็ได้ นะครับของจริงนิ่งเป็นใบ้ที่พูดได้ของปลอม พูดอะไรมาปลอมหมดมายาหมดของเก๊หมดนะครับ ฟังต่อนะครับ โดยเราก็ไม่ต้องปฏิฆะคือไม่ต้องโต้เถียงโต้แย้งเขาเรียกว่าปฏิฆะ ไม่ปฏิฆะนะครับเพราะ ท่านอุบาสิกาไวลังก็พูดต่อว่าเพราะการส่องดูรู้ ในรู้ ในตัวเองนี้เองมันเป็นการทำลายไถ่ถอนพวกกิเลสตัณหา โมหะอวิชชา อุปาทานทิฏฐิมานะที่มันคอยห่อหุ้มปิดบังจิตถอยออกไปจากจิตที่จิตรู้จิตอยู่นี่เองเป็นอิสระทั้งที่อยู่ในกลุ่มสังขารไม่ก่อเกี่ยวสังขารก็สำเนียกได้ว่าอย่างนี้ เองจิตที่เหนือสังขารสังขารปรุงแต่งไม่ถึงจึง แจ่มใสโปร่งเบาไม่มีทุกข์รู้ที่แจ้งจิตว่างจากเครื่องเย็บย้อมร้อยลัดทั้งปวงเป็นอิสระอยู่นี่มันมีความว่างอย่างยิ่งก็คือ ยอดแห่งธรรมะอมตะไม่มีความตายถึงทำความว่าง มันดับที่มีตัวตนที่มีตัวตน มันดับมีตัวตนจิตว่างจากตัวตนทุกข์ทั้งปวงก็ดับเพราะตัวตนคือทุกข์ ตัวตนดับทุกข์ก็ดับจิตว่างจากตัวตนก็ว่างจากทุกข์ทั้งปวงมีตัวตนก็ทุกข์ มีทุกข์ว่างจากตัวตนก็ว่างจากทุกข์ทำให้สังเกตได้ว่ารู้แจ้งว่างเท่าใดก็พ้นทุกข์ได้เท่านั้น รู้แจ้งจิตว่างได้ตลอดไปก็พ้นทุกข์ได้ตลอดไปรู้อยู่ว่าก็ว่างไม่รู้ก็วุ่นไป รู้สึกว่าธรรมะเป็นของล้ำค่าคงเส้นคงวาควรบูชาอย่างยิ่ง ควรปฏิบัติอย่างยิ่งด้วยรู้แจ้งเข้าไปถึงจิตแท้ๆแล้วไม่มีปรุงไม่มีทุกข์ไม่มี กิเลสนะครับ นั่นรู้แจ้งจิตเดิมแท้ มีแต่รู้ล้วนๆว่างจากทุกสิ่งแจ่มใสผ่องแผ้วอะไรเข้ามาสัมผัสอันนั้นก็ว่างไปด้วยกัน เมื่อพิจารณาดูกายใจนี้แล้วเล่าเล่า ก็เห็นแต่เกิดเกิดดับดับไม่มีอะไร มากไปกว่าธาตุขันธ์รวมกลุ่มกันเป็นก้อนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นเองไม่มีใครเจ็บใครตาย มีแต่ธรรมชาติเกิดดับเป็นเองเห็นไหมครับเป็นเองของมันอย่างนี้เอง มันว่างจากตัวตนนั่นเอง ทำให้รู้ว่าต้องเพียรรู้พิจารณาตัวเองอยู่เรื่อยๆ มันจึงไม่โง่ เพราะโง่นี้เองจึงเข้าไปยึดเอารูปนามขันธ์ห้า ว่าเป็นตัวเราของเราจึงต้องทนทุกข์เพราะความไม่รู้และเข้าไปสำคัญมั่นหมายเอาว่าดีชั่วสุขทุกข์ ร่ำรวยสวยงามแท้แล้วพวกเหล่านั้นเป็นสังขารหรือสิ่งปรุงแต่งที่มีความแปรปรวนไม่คงที่บังคับไม่ได้เกิดขึ้นแล้วก็ มีขึ้นแล้วก็มีแต่ความเสื่อมไปดับไปสิ้นไปว่างไปไร้สาระไร้แก่นสารเท่านี้เองไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับเอาละครับตรงนี้ผมจะขออธิบาย ที่ท่านอุบาสิกาหวยลังท่านพูดนะครับอธิบายแบบเซนว่า สิ่งที่ท่านอุบาสิกาหวยลังท่านไม่ได้พูดก็คือ ที่เรียกว่า ทั้งดีทั้งชั่วทั้งสุขทั้งทุกข์ร่ำรวยยากจนเนี่ยเป็นสังขารหมายถึงว่าเป็นความคิดปรุงแต่งของมนุษย์เนี่ย ปรุงแต่งว่าคนนี้รวยคนนั้นจนคนนี้รวยกว่าคนนี้จน มากคนนี้จนน้อย คนนี้รวยมากรวยน้อย คนนี้ดีคนนี้ชั่วคนนี้สุขคนนี้ทุกข์ก็เป็นภาษาเป็นคำพูดแท้จริงแล้วไม่ได้มีคนน่ะมาแต่ต้นน่ะ มันคนรวยก็ไม่มีคนจนก็ไม่มีคนสุขคนทุกข์ไม่มีเด็กไม่มีผู้หญิงไม่มีแขกพม่าคนไทยไม่มีมนุษยชาติไม่มีอะไรสักอย่างบนโลกใบนี้มีแต่ว่างจากลักษณะและสภาวะ นี่พูดได้ชัดอย่างนี้ พูดได้ชัด จากที่ท่านอุบาสิกาหวยลังเนี่ยท่านไม่พูดชัด ผมก็เลยขยายมันชัดว่าคนมันไม่มีพุทธเจ้าตรัสไว้ในวัจนสูตรว่าไร้ ลักษณะแห่งความเป็นตัวตนไร้ลักษณะแห่งความเป็นบุคคลไร้ลักษณะแห่งความเป็นสัตว์โลกไร้ลักษณะแห่งความเป็นชีวิต มันจึงไม่มีอะไรสักนิดหนึ่งบนโลกนี้มีแต่ชื่อเรียกมีแต่ภาษาพูดกันไปพูดกันมาคนนั้นอย่างนั้นคนนี้มันเป็นเรื่องสังขารปรุงแต่งพระพุทธเจ้าเรียกว่าในช่าง ในวันเพ็ญเดือนหกจึงพระพุทธเจ้าจึงพบแล้วในช่างมันปรุงแต่งขึ้นมา คิดขึ้นมานึกขึ้นมา อเนคชาสังสารังสันทวิสังขหาการัง ต่อจากแล้วเจ้าในช่างผู้สร้างบ้านก็คือตัวเองนั่นแหละมันหลอกตัวเอง เพ้อไปเองอ่ะ ว่าเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นมันไม่มีเรามีใครที่ไหน มันเป็นภาษาเป็นคำพูด จะพูดยังไงมันก็ไม่มีได้ไม่มีเสียไม่มีรวยไม่มีจนไม่มีสุขไม่มีทุกข์ไม่มีหิวไม่มีอดไม่มีอะไรรวยอิ่มไม่มีอะไรตรงไหนทั้งนั้นนะภาษาทั้งนั้นนะครับเอาละครับ ขอต่อเลยนะครับ ท่านอุบาสิกาหวยล้างบอกว่าเมื่อพิจารณาจิตที่คล้องอยู่ในสังขารแล้วมีแต่ทุกข์กายทุกข์ใจไม่มีสิ้นสุดที่จะสิ้นสุดแห่งทุกข์ได้ก็ต้องเพียรรู้แจ้งในธรรมชาติธาตุแท้ในตัวนี้มีธาตุอมตะไม่มีการตายไม่มีการเกิดไม่มีทุกข์อยู่ที่หยุดนั้นก็ว่าง ท่านก็หมายถึงว่า ไอ้คนโง่เนี่ยมันรู้ว่าเป็นทุกข์เป็นสุขเป็นกูเป็นทุกข์มันคิดจะปรุงแต่งเอาอะนะครับ ไม่รู้ว่าทุกข์มันมึงหลอกตัวเองอะ โง่ไปเองอะ <laughs> แล้วบอกว่าทุกข์อย่างนั้นทุกข์อย่างนี้สุขอย่างนั้นสุขอย่างนี้มันเพ้อไปอะนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะสิ้นสุดได้ก็ต้องเพียรรู้แจ้งในธรรมชาติเดิมแท้ว่ามันไม่มีอะไรมันไม่เป็นอะไรพระพุทธเจ้าเรียกว่า อนัตตาเพราะฉะนั้นจึงตรัสว่าธรรมเพ สัพเพธัมมาอนัตตารูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณอนัตตามันเป็นอนัตตาแปลมันไม่ได้เป็นอะไรมันไม่ได้เป็นคนเป็นสัตว์เป็นชีวิตเป็นขันธ์ห้าธาตุสี่รูปนามไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งนั้น แค่นี้ แหม น่าสงสารเนาะสัตว์โลกมันหลงกันเหลือเกิน นะครับ ท่านหวยล้างก็บอกว่าที่จิตรู้อยู่กับธรรมชาติในตัวเองไม่คล้องติดในตัวเองนั้นมันดับไปไม่เหลือแห่งทุกข์ทั้งปวงมันเห็นชัดที่จิตว่างว่างจากตัวตนไม่มีคนเจ็บไม่มีคนตาย มีแต่ธาตุขันธ์พังทลายแล้วก็ธาตุขันธ์ก็ไม่มี <laughs> พูดกันถึงที่สุดแล้วเนี่ยท่านหวยล้างบอกว่ามีธาตุขันธ์อันพังอันทลายแล้วก็กลายเป็นธาตุเดิมเช่นเดียวกับจิตที่วุ่นไปก็กลับมาเป็นว่างอย่างเดิมก็นี่ก็เป็นภาษานะครับมันไม่มี ธาตุเดิมธาตุไหนใหม่ธาตุเก่ามันไม่ได้เป็นธาตุเป็นแท่ที่ไหนมันเป็นภาษา <laughs> ตายแล้ว เมื่อพิจารณาดูจิตว่างที่รู้จิตว่างนั้นมันคลายวุ่นวายวุ่นออกไปเองทำให้สำเนียกได้ว่ารู้จิตว่างเรื่อยไปความวุ่นก็เข้ามาในจิตไม่ได้ ทำให้รู้คุณค่าของชีวิตที่ปฏิบัติธรรมที่ได้รู้จักชีวิตที่ไม่มีทุกข์ที่แท้จริงนั้น เห็นไหมครับ เพียงแต่รู้ว่ามันไม่เป็นอะไรไม่ได้เป็นหญิงเป็นชายเป็นกูเป็นมึงเป็น สุขเป็นทุกข์เป็นบุญเป็นบาปไม่มี มีแต่ภาษามีแต่คำพูด ไม่ได้มีอย่างแท้จริง ใช่ไหมพูดเอาเองทั้งนั้นเลยนะฮะ เอาละ เพราะฉะนั้น ก็อยากจะพูดต่อนะครับเรื่อง ที่ท่านอุบาสิกาหวยลังท่านเขียนไว้ก็คือที่รู้ล้วนๆนั้นไม่ปล่อยมันปล่อยหมดวางหมดหมดตัวหมดตนหมดคนหมดของแจ่มใสปลอดโปร่งอย่างยิ่งนี่พระเจ้าตรัสว่านิพพานังปรมังสุญญังว่างอย่างยิ่งคือนิพพานนิพพานังปรมังสุขขังพระนิพพานเป็นสุขไอ้นี่ก็พูดเถรวาทเล่นนะครับมันไม่มีนิพพานนิเพลินที่ไหน สุขทุกข์มันไม่มี ว่างก็อย่างยิ่งก็คือว่างอะไรมันไม่มีอะไรจะให้ว่าง <laughs> มันว่างจากลักษณะและสภาวะเท่านั้นไม่ได้ว่างจากอื่น ต้องเข้าใจให้ดีด้วยนะครับ ผมไม่ได้โต้ไม่ได้เถียงท่านก็หวยลังท่านพูดทิ้งไว้เฉยๆ ผมก็เลยมาต่อเติมให้ว่ามันไม่ได้ว่างในแว่งที่ไหนไม่มีนิพพานไม่มีนิพเพลินที่ไหนมันไม่มีนะครับ เอาท่านพูดต่อฟังต่อ ผมจะอ่านให้ฟังต่อว่า ท่านกล่าวว่าจึงทำให้อ่านออกได้รู้ว่าจิตว่างอย่างยิ่งคือว่างจากตัวตนนั่นเองจึงปลอดโปร่งแจ่มใสก็ว่างจากตัวตนนั่นแหละสุขอย่างยิ่งมันเห็นได้ ชัดในการสอบดูตัวเองมีตัวตนอยู่มีแต่วุ่นไม่ปลอดโปร่งไม่มีว่างมีแต่ตัวตนอยู่นั่นมีแต่ทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ข้องกังวลเกาะเกี่ยวอยู่ล่ามไป นั่นท่านว่าอย่างนั้น หมายถึงอะไรครับหมายถึงว่าจิตว่างอย่างยิ่งคือว่างจากลักษณะและสภาวะ ต้องว่างอย่างนั้นไม่ใช่ว่าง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 อะไรว่างก็ต้องบอกว่าว่างจากสภาวะลักษณะแห่งความเป็นตัวตนเขาเรียกว่าไร้ อัตมะลักษณะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระสูตร ที่ชื่อว่าวัชระเฉติกะปรัชญาปรมิตาชื่อย่อว่าวัชรสูตร ว่างจากตัวตนปลอดโปร่งแจ่มใสว่างจากตนแหละเป็นสุขอย่างยิ่งไอ้สุขก็สุขปลอมไม่มีสุขที่สึกที่ไหนทุกข์ก็ไม่มีตายไม่มีเกิดไม่มีแก่ไม่มีอะไรสักอย่างนึงอ่ะ มันจะมีสุขมาจากไหนคนไม่มีอ่ะ มันจะวุ่นวายที่ไหนมันปลอดโปร่งโล่งที่ไหนมันไม่มีใครปลอดโปร่งไม่มีใครกังวล ไม่มีใครเกี่ยวเกาะกับอะไร พูดเอาเองทั้งนั้นเลยนะครับ เอาต่อนะครับเดี๋ยวจะจบแล้ว ที่รู้จิตว่างไม่ก่อเกี่ยวอะไรไม่เอาอะไรมันแสนเบาสบายและก็ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นเราสบายเห็นไหมครับท่านเริ่มเข้าใจแล้วท่านหวยลัง ที่รู้จิตว่างไม่ก่อเกี่ยวเนี่ยไม่เอาอะไรมันแสนสบาย <laughs> มันจะเอาอะไรกับอะไรล่ะแล้วก็ มันรู้สึกไปตามธรรมชาติที่รู้เองเบาเองสบายเองการปฏิบัติอยู่ที่เข้าถึงภายในธรรมชาติเป็นเองล้วนๆที่จิตเดิมแท้มันว่างอย่างยิ่งไม่มีหญิงไม่มีชายมีแต่ธาตุรู้ล้วนๆเห็นไหมธาตุรู้ก็ว่าขึ้นมาสมมุติก็ว่าขึ้นไปนะครับเอาละไม่เป็นไรครับ แต่มันก็รู้ได้ทุกสิ่งที่ดีทั้งหลายดีทั้งร้ายสภาพภายในไม่หวั่นไหว รู้ได้ทุกสิ่งแต่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งใดเลยไม่ว่าอะไรเข้ามาดู เข้ามารู้ได้ทั้งนั้นรู้แล้วปล่อยและเองวางเองนะครับที่สังเกตได้ในสภาพภายในจิตว่างอยู่แล้วอะไรๆเข้ามามันก็ดับไปว่างไปเองจิตเดิมแท้ไม่มีทุกข์มีแต่ว่างจากทุกข์อยู่ตามธรรมชาตินะครับนี่พูดตามเถรวาททั้งนั้นนะครับที่พูดเนี่ย หมายถึงท่าน หวยลังนะครับ ท่านยังบอกต่อไปว่าตื่นขึ้นมาก็รู้จิตรู้อยู่ในลึกๆกายเวทนาเคลื่อนไหวไปอย่างไรก็รู้ได้หมด รู้ดูเฉยๆไม่เกาะเกี่ยวกายมีทุกเวทนาก็รู้ไปตามเรื่องของเวทนา แต่ใจรู้วางเฉยรู้ไปไปรู้ปล่อยรู้รู้ปล่อยรู้แล้วก็ยิ่งว่างยิ่งเบา ทั้งกายเวทนาว่างหมดไม่มีอะไรเหลือ ยิ่งชัดเจนในข้อปฏิบัติที่ดับทุกข์ทันตาเห็นในทุกกรณีนั่นอยู่ที่รู้ทุกๆสิ่ง แล้วปล่อยวางน้อมไปเพื่อปล่อยวางแล้วก็รู้ในทันทีภายในจิต ภายในว่างจิตว่างทุกข์ดับไม่เหลือเพราะปล่อยวางธรรมชาติเดิมแท้ในตัว เองก็เคยฉายเด่นเห็นชัดว่างจากตัวตนในกายรู้ล้วนๆว่างอยู่ปล่อยอยู่วางอยู่รู้ล้วนๆไม่ยึดมั่นสิ่งใดมันเองปลอดโปร่งว่างเองหมายถึงจิตเดิมแท้ฉายแสงแห่งความว่าง ทำให้รู้สึกว่าต้องภาคเพียรรู้ในภายในให้ติดต่อทั่วถึงอยู่เสมอ แล้วปัญหาชีวิตคือความทุกข์ก็จะลดลงถอยไปตามลำดับ จนถึงที่สุดทุกข์ทั้งปวงก็จะดับไปว่างไปจากจิตได้เด็ดขาดจิตว่างอยู่ภายในลึกๆมองเห็นการเคลื่อนไหวของกายเวทนาจิตธรรมได้ชัด รู้ภายในไม่หวาดไหวเห็นก็สักแต่ว่าเห็นรู้ก็สักแต่ว่ารู้ นี่ก็เป็นสักแต่ว่า นะครับดังที่พระเจ้าพูดกับพระพายะ พายะเฉยๆนะครับเป็นมานพ พ่อค้าทางเรือเรือสำเภามาทางน้ำจมหมดเลยเหลือแต่กางเกงลิงก็ไม่มีสักตัวแก้ผ้าขึ้นฝั่งลูกเมียตายหมดเกลี้ยง ก็ตั้งตัวเป็นผู้ประกาศธรรมสอนธรรมเขาคนอื่นแท้จริงแล้วไม่รู้อะไรเลย <laughs> ก็เลย เพื่อนเก่าก็เลยเป็นเทวดาก็เนรมิตว่า พายะ เธอจงไปเฝ้าพุทธเจ้าเถิดพระองค์จะเป็นอนุตตรสัมโพธิญาณแล้วเป็นพระอรหันต์แล้วเป็นพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธะแล้วเธออย่าไปตั้งตัวเป็นอาจารย์คนอื่นเลยเธอไม่ได้รู้เรื่อง พายะก็ไปเฝ้าพุทธเจ้าขณะกำลังบิณฑบาตที่นครสาวัตถี ก็ไปกอดเข่าร่ำร้องว่าพระองค์จงพูดธรรมะให้ข้าพเจ้าฟังข้าพเจ้าขอฟังพระเจ้าบอกเฮ้ยไปฟังที่เชตวันดีกว่า พายะก็ไม่ยอมก็เลย กอดเข่าร่ำร้อง น้ำตา ไหล ลงบนพระบาทคือเท้าพุทธเจ้าพระเจ้าก็เลยบอกเอาอย่างนั้น เธอจงฟังให้ดีนะไอ้ที่เธอว่าเห็นเนี่ยไม่ได้เห็นจริงหรอกมันสักแต่ว่าติ้งต่างเอาอะ ไอ้ที่ได้ยินก็ติ้งต่างเอาอะว่าได้ยินน่ะไม่ได้ยินจริงๆหรอกไม่มีได้ยินที่ไหนอะไม่มีหูไม่มีเสียงอะ ที่ว่ารู้ทางกายสัมผัสก็ไม่ใช่อีกอะทุกอย่างโอละพ่อหมดสักแต่ว่าหมด สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าร้อนสักแต่ว่าเย็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าลิ้มรส ไม่มีอะไรจริงสักอย่างนึงแค่เนี้ย พายะก็ตกกระแสธรรมเป็นบรรลุธรรมเลยสำเร็จมรรคผล ลุกโพลงโพล่งเลย เห็นไหมครับพูดไม่กี่ประโยคพระพุทธเจ้าตรัสสอนนิดเดียว ทำให้พายะ มานพหนุ่ม ยังไม่ต้องบวชจะเป็นสำเร็จมรรคผลแล้วจะเรียกอรหันต์อรหมุนเรียกได้ตามสบายเพราะมันไม่มีอะไรที่จะให้เรียก มันสมมุติขึ้นมาอรหันต์อรหันต์นี่ไม่มีอะนะ เสร็จแล้วพระเจ้าบอก ไปเจอกันที่เชตวันนะแล้วเราจะบิณฑบาตต่อ ให้พายะก็ไปเตรียมผ้าที่เขาทิ้งเอามาเก็บ มาห่อตัวเพื่อจะได้หายอุจจาระไม่ต้องแก้ผ้า พายะไปเก็บผ้าก็ถูกแม่วัวเขาอ่อนฝีตายคาเขาใช่ไหม คนก็จึงล่ำลือกันแล้วไป แล้วเถรวาทเขาก็บอกว่านี่แหละคนไปถามพระเจ้าว่าทำไมพายะ ยังไม่ทันบวชเลยบรรลุมรรคผลแล้วจึงถูกแม่วัวหัวอ่อนฝีตายเถรวาทก็เลยเอาจากไหนก็ไม่ทราบบอกว่า ชาติก่อนไปข่มขืนโสเภณีกำลังท้องแก่อยู่ชาตินี้โสเภณีก็เลย มา เข้าไปใน สวมวิญญาณวัวเข้าไปก็เลยฝีตาย <laughs> เขาเล่ามาอย่างนั้นผมก็พูดตามเขานะครับ เดี๋ยวเอาเถอะ ไอ้ที่แน่นอนก็คือพายะบรรลุธรรมก็เพราะ เข้าใจคำว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นจริงต่างว่าเห็นไม่ได้เห็นจริงๆอ่ะ เป็นภาษาพูดว่าเห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินน่ะไม่ได้ยินจริงๆอ่ะสักแต่ว่า ลิ้มรสสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่ากายสัมผัสตาหูจมูกลิ้นอวัยวะอะไรไม่มีทั้งนั้นน่ะตาหูก็ไม่มีจมูกไม่มีลิ้นไม่มีกายจบเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่ ผมอยากจะเพิ่มเติมนะครับ ต่อจากท่านอุบาสิกาหวยลังที่ท่านพูดไว้ เพราะท่านพูดไว้ว่า ดูภายในให้ติดต่อกันดูรู้ธรรมชาตินะครับ ให้ ธรรมชาติกายและจิตให้กระชับยิ่งขึ้นที่มันเป็นเพียงธาตุเกิดดับตามธรรมชาติของรูปนามเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดามียาไปตามธรรมดาจะตายก็เป็นเรื่องธรรมดาดิ้นรนมาก็เป็นทุกข์ใจเปล่ารู้ภายในปล่อยวางได้ดีกว่าและจงใช้ชีวิตอยู่ไปวันหนึ่งนะครับ ก็นี่ก็พูดแต่เถรวาท <laughs> มันไม่มีกายไม่มีตายไม่มีแก่นะครับ ก่อนหน้านี้ท่านก็บอกเองว่าไม่มีแก่ไม่มีเจ็บตายไหนอ่ะ ปรุงแต่งไปเองทั้งนั้น นะครับเพราะพอมาถึงตอนนี้บอกว่าทีนี้ต้องดูกายภายในติดต่อดูกายธรรมชาติกระชับ มันเป็นเพียงธาตุเกิดดับธาตุเทิดไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับนะครับ แต่ก็ท่านพูดตามสมมุติก็โอเคไม่ว่ากันนะครับ ที่ว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็พูดตามสมมุติไม่มีใครป่วยใครเจ็บ คนป่วยไม่มีหมอไม่มียาไม่มี มันรักษาที่ไหนอ่ะ ใครรักษาใคร มันไม่มีอะไรกับอะไร นะครับ ท่านบอกต่อไปว่าดูธาตุดูขันธ์มันพังทลายธาตุขันธ์ก็ไม่มี พังทลายจนจะมีที่ไหน รู้ภายในจิตแจ่มใสเบิกบานไว้เพราะว่าทุกสิ่งเกิดแล้วดับหมดไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรดับนะครับ พูดเป็นภาษาสมมุติ ท่านก็คงเข้าใจแล้วแต่ว่ามันต้องพูดตามสมมุตินะครับเพราะฉะนั้นผมย้ำว่า ผมไม่ได้โต้เถียงกับท่านหวยลังนะครับ ท่านหวยลังจะพูดอะไรก็ได้แต่เป็นภาษาเป็นคำพูดผมไม่ได้เถียง มันจะพูดว่างพูดวุ่นก็พูดไปเถอะมันเป็นภาษา มันไม่ได้ว่างจริงๆมันไม่ได้วุ่นจริงๆมันไม่ได้ดับมันไม่ได้เกิดแก่ที่ไหนนะครับ เอาละครับท่านบอกว่างหมดดับหมดก็โอเคธรรมชาติว่างจากตัวตนผลมันแสดงออกให้รู้ที่มันรู้ปล่อยรู้วางรู้ว่างที่จิตว่างรู้เห็นอยู่ภายใน เป็นเหตุให้ปล่อยวางจิตก็แจ่มใสถ้ามืดมัวมันก็หมดตัวตนพ้นทุกข์นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอ จบอยู่ตรงนี้ พรุ่งนี้ค่อยมาต่อใหม่นะครับ พรุ่งนี้ค่อยมาต่อใหม่วันนี้ก็ ถือว่าผมก็ได้พูดมานะครับ พอสมควรแก่เวลาแล้วเป็นเวลา45นาทีโดยประมาณนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมาต่อนะครับ แล้วก็ ถ้าจบจากท่าน ในอุบากาหวยล้างแห่งสวรรค์แล้วเนี่ยก็จะพูด ถึงการหลักธรรมคำสอนของท่านกอเขาสวนหลวงอีกต่อนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ ผมก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้แต่ว่าเช่นเดิมนะครับท่านที่สงสัย อยากจะสอบถาม อยากจะพูดคุย อยากจะทำความเข้าใจสิ่งที่ผมอ่านมาทั้งหมดก็ตามหรือแสดงทัศนะอะไร ให้ผมฟังก็ผมก็ยินดีรับฟังนะครับติดต่อผมที่หมายเลขโทรศัพท์09089 นะครับ0891260689 และ 025133279 029397466 นะครับ สำหรับวันนี้ ก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับพรุ่งนี้ ว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับ